Blue Sapphire นะครับ เม็ดนี้เป็นเม็ดสี่เหลี่ยม เป็น single stone เป็นพลอยสี่เหลี่ยมมุมตัด เอ่อ ภาษาเขาเรียก octagon นะครับ เป็นพลอยเมืองจันทร์ เม็ดนี้เม็ดใหญ่สุด นะครับ ขนาดของพลอยก็จะเป็น สิบสองจุดหกสาม คือด้านยาว สิบจุดสองสอง คือด้านข้าง แล้วก็ความสูง สี่จุดสี่สาม มิล นะครับ เม็ดนี้น้ำหนักอยู่ที่ หกจุดสามหก กะรัต เป็นพร้อมใบเซอร์ นะครับ เหมาะสำหรับไปทำแหวนท่านชาย ไปทำล็อกเก็ตท่าน สาว นะครับ สีน้ำเงินเข้ม เข้มจัดนะครับ เนื้อใสสะอาด ปราศจากมลทิน เข้มมาก แล้วใหญ่มาก ปกติแล้วนี่เม็ดใหญ่ๆ สมัยนี้หาไม่มีเพราะพวกเพราะพลอยพวกนี้เจียมาเก็บไว้มากกว่า สามสิบ ปี นะครับ เม็ดนี้ขายอยู่ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาท นะครับ กะรัต กะรัตละเกือบหมื่น นะครับ น้ำเงินเข้ม สวย ขอบคุณครับ